อยากให้พี่พจน์เล่น Roblox map Blade Ball ครับ อ่ะได้ดีครับ มันจะไปยากอะไรไอ map นี้ คือต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะเคยเห็นเขาเล่นกันนะ แต่ส่วนตัวไม่ได้เล่นนะครับ เคยเข้ามาลองจิ้มอยู่แค่เกม 2 เกม เดี๋ยวเล่นให้ดูสดๆเลยนะ ตามความเข้าใจนะ อันนี้คือแบบไม่รีวิวนะ ตามความเข้าใจเนี่ยคือมันต้องกดตีลูก เวลาลูกมาเนี่ยเราค่อยตีนะ ตอนนี้ลูกยังไม่มาเราก็ยืนเต้นยืนเล่นอะไรของเราไปเรื่อยเปื่อย มันจะมีปุ่ม F ใช่ไหม F นี่คือบล็อก บล็อกคือเอาไว้หวด ไว้หวดลูกอ่ะ เหมือนปิงปองอ่ะ พอลูกมาเราก็หวดเนี่ย อันนี้มาแล้ว เอ้า แล้วทำไมมันหยุด เดี๋ยว มันต้องเป็นสีแดงพุ่งมาไม่ใช่เหรอ คือถ้าสีแดงเนี่ยคือถึงคิวเราเนี่ยมาแล้วพุ่งมาอย่างเงี้ย เราก็หวดป้าบแบบนี้ อันนี้คิวผมก็หวดกลับไป ก็คือตีโต้กันอย่างนี้นะ เนี่ยตีไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราตีไปหาศัตรูเนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่ตีกลับมาเนี่ย เราก็ได้คิว ใช่ไหม ใช่ป่ะเพื่อน เพื่อนมาเต้นอะไรเนี่ย โกโจซาโตรุ เฮ้ย นี่มันท่านอาจารย์โกโจนี่หว่า ผมถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยวท่านอาจารย์จะซัดของใส่ผม ก็คือ เราก็ยืนรอลูกไปแหละ ตามความเข้าใจผมนะครับ ก็คือกด F อ่ะ ลูกมาก็กด F เนี่ย แล้วก็หวดกลับไป ก็หวดไปเรื่อยๆ ไปที่อื่นบ้างดิ ทำไมมันมาหาแต่ผมคนเดียว ไปที่อื่นบ้างนะ เนี่ย อย่างเงี้ย เราตีทีเผลอ ก็คือได้คิว นี่ตามความเข้าใจนะครับ ใช่ไหม เล่นอย่างงี้ใช่ป่ะ ก็ไม่ได้ยากนะฮะ ก็คือเหมือนกับปิงปองอะแหละ ตามความรู้สึกนะ เอ้ย แต่ตีไปตีมาก็เพลินดีเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยเราก็ยืนดูหนึ่งก็หวดไปนะ แล้วก็สังเกตสีลูกบอลดีๆนะ ถ้ามันเป็นสีแดงเนี่ย เราต้องเตรียมหวด
Okay.
อ้าว เพื่อน ทำไมไม่ตี เฮ้ย ถึงคิวผม ตอนนี้ต้องเดินนิดนึงนะ เพราะว่ามันเหลือ3คน เท่าที่ลองเนี่ย อ้าว เพื่อนแตกซะงั้น เหลือ2แล้ว คือจะบอกว่าเท่าที่ลองเนี่ย มันจะเริ่มสนุกตอนท้ายเนี่ย มันเหลือ2 เราต้องหวดกับเขา แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ผมดวลกับใครเนี่ย ผมเดินเลยแล้วกัน มา อ้าว โอ้ ยังไม่ทันจะได้ดวลเลย แตก มาเกม2 กดโหวตไป เห็นเขาโหวตกันแต่ไอ้คลาสสิกเนี่ยมันคืออะไรครับ คลาสสิกคือแบบว่าตีโต้ไปเรื่อยๆหาที่1ใช่ไหม ส่วน2ทีมกับ4ทีมนี่คือแบบแบ่งทีมหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ไม่เคยมีใครโหวต2อันนี้เลย ได้เล่นแต่แบบคลาสสิก มาเกมนี้ผมก็จะเล่นแผนเดิมนะ แผนอยู่ไกลปลอดภัยไว้ก่อน เข้าใกล้ไม่ไหวมองไม่ทัน เด็กหัดเล่น มันมี2ปุ่มใช่ไหม F กับ Q F นี่ก็คือแบบว่าเนี่ยปุ๊บ มันก็คือตีโต้ไป แต่จริงๆผมคลิกซ้ายนะ ผมไม่ได้กด F ส่วน Q นี่อะไร Q คือพุ่งเหรอ มันเป็นลูกศร มันจะพุ่งไปยังไงอะ ไม่กล้ากดปล่อยไปก่อน กดคลิกซ้ายอย่างเดียวนี่แหละ เฮ้ยใครพุ่งอะไรสายฟงสายฟ้าเซนอิสึนั่นนายเหรอ นายพุ่งกลางอากาศได้ด้วยเฮ้ยลูกมา เอาไป ตีแบบ slow motion เอาคืนไป เอา ตีอย่างนี้ยังได้คิวกันเนี่ย เอาไป อย่าไม่ต้องส่งมาก็ได้เพื่อน เอาไป นายตีกันไปก่อน ตีให้เหลือคนสุดท้ายก่อนแล้วค่อยส่งมา เชื่อเรา ส่งไปทางขวานู่นน่ะไอตัวกลางนี่ห้าวนะพุ่งไปพุ่งมาเนี่ย ยืนกลางดงเลยดู เขาน่าจะแบบว่าเล่นบ่อยแน่เลยคนนี้ ผมยังไม่กล้าไปยืนเลยตรงกลางเนี่ย เอาไป เอ้า อะไรอ่ะ3 คนแล้วเพื่อน สู้กันไปเลยไม่ต้องส่งมานะตีกันไปเลยเยอะๆยังไง เป็นกำลังใจ เอ้า ได้คิวเฉย มาเพื่อน มันได้เวลาดวลแล้วแหละนายก็อ่อนให้เราหน่อยละกัน เราก็เพิ่งหัดเล่นนะแต่เราอยากเล่นเกมไวอ่ะเราเดินใส่เลยได้ไหม เอ้าชนะเฉย เดือนนี้ช่องPojzPlazaมียอดรับชมจากผู้ติดตาม 52.2% เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง 47.8% เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆนะครับ นี่มาดูตัวตึงก็ตีกัน อ๋อมันต้องเล่นอย่างนี้เหรอคือแบบต้องรักษาระยะตีโต้ไปมาใช่ไหมอ๋อเอามันใช่ป่ะเฮ้ยเริ่มเร็วเริ่มเร็ว ว้าอย่างเซียนตีโต้ไม่มีใครยอมใครเฮ้ยเอาไว้คู่นี้ เหม่อเหม่อผมว่า แหละ กำลังบอกเหม่อเหม่ออยู่เลย โดนอัดหน้าแหกอ่ะโหวตเหมือนเดิมคลาสสิกเพื่อนช่วยกันโหวตคลาสสิกแบบทีมคือไม่มีใครเล่นเลยใช่ไหมเขาจะเล่นแต่แบบคลาสสิกใช่ไหมโอเคสิกก็สิก มาเกม3เหมือนเดิม เราเล่นแผนเดิมนะยืนห่างๆอย่าไปยุ่งกับชาวบ้านเขาผมรู้สึกว่าถ้าเรายืนห่างเนี่ยมันตีง่ายนะถ้าเข้าไปใกล้มันนัวเกินเนี่ยรอลูกแดงแล้วก็หวดไป เอา ผมไม่ได้คิว เพื่อนเมื่อกี้ได้ พวกนายอยู่ใกล้ๆกันไปแล้วกันเราขออยู่ไกลๆ เรามองไม่ทัน บางทีมีคนมาอยู่ใกล้ๆมันแบบว่าทีเผลออ่ะ เนี่ยถ้าอยู่ไกลมันแบบว่ามองทันนะ เอ้าโดนอะไรอ่ะมันเป็น skill เหรอไอ้ที่เป็นแสงสีเนี่ยมันต้องทำไงครับต้องเติมเหรอเฮ้ยเนี่ย ทำไมหวดแล้วแบบมันระเบิดอ่ะเป็นลูกเขียวๆ เอากลับไป มัวแต่ดู skill เดี๋ยวแตกเอง เราต้องมองบอลอย่างเดียว อ้าว ได้คิวเฉย ส่งมาเพื่อน เวลาได้คิวแล้วรู้สึกแบบว่าอยากหวดนะอยากหวดต่อแต่ลูกมันไม่มาหา เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า มีสายฟ้าสลับล่างด้วยเหรอ อืม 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 อ้าวแตกกี่ตัว3คน3มุมเลยดีกว่าเพื่อน อ่ะพวกนายดวลกันไปก่อนแล้วกัน2คนแล้วดิมา ได้เวลาลงหนามเฮ้ย อ้าวอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรทำอะไรสายฟ้าอะไรผมชนะ เอาจริงผมว่ามันก็สนุกดีนะไอ้ด่านเนี้ยมันก็แบบเพลินๆนะเกมหนึ่งมันแค่ประมาณ2นาที3นาทีเองคือผมเล่นแล้วรู้สึกว่าเข้าใจง่ายกว่าไอ้ Blox Fruits อีกนะไอ้ Blox Fruits ที่บอกว่าเล่นแล้วงง เล่นแล้วมันไม่ค่อยอินยังไงก็ไม่รู้มาอีกสักเกมเล่นเยอะไม่ได้นะด่านนี้ปวดนิ้ว ผมจะใช้แผนเดิมนะคืออยู่ห่างๆก่อนให้เขาตีกันไปก่อน เรามองสีลูกบอลอย่างเดียวเนี่ยแดงมาก็ หวดไป เอ้าได้คิวได้ไงลูกอย่างช้าเลยได้คิวเฉยเนี่ยมาแล้ว หวดไป อยู่ไกลๆไว้ปลอดภัยกว่ามันปรับมุมกล้องได้ด้วยใช่ไหมแต่ผมว่าปรับกล้องแบบไกลอ่ะมองง่ายกว่านะ กล้องใกล้มันดูไม่ค่อยชัด มันเห็นแค่ตัวเรา มันไม่เห็นรอบๆระหว่างรอเพื่อนส่งลูกมาก็เต้นไป เต้นเลยเปื่อยไป มาแล้ว เอ้า ล่วงเฉยเพื่อน เอ้า บอลเปลี่ยนทิศ ผมงงกับไอบอลเปลี่ยนทิศมากเลยมันเปลี่ยนได้ไงมันเป็นคิวผมไม่ใช่เหรอสีแดง หรือว่าเขาใช้ skill ไกลๆเพื่อน อยู่ห่างๆกันดีกว่าเพื่อนอย่าใกล้เลย อืม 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 มันเว้ยมาอีกเพื่อนขอแบบเมื่อกี้ อ้าว ส่งมาเพื่อน ทางนี้ ต้องทำไงให้มันตีโต้กันแบบ2คนนะแบบรัวๆ อ้าวอะไรเนี่ย ทีเพอเหรอ อืม อืม 4คน อืม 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 แรงอีกเพื่อนแรงอีก อืม อืม เรียบร้อย กำลังจะมันเลยเมื่อกี้ พอตีโต้นานๆลูกมันไวนะมันนัวดิ อืม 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 เอากลับไป อ้าว รอบชิง มา เฮ้ย ผมอยากเล่นไวๆอ่ะ ผมเดินเขาใส่เลยแล้วกัน มา วัดไปเลยเพื่อน อืม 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 ก็ชนะแบบงงๆนะครับ